เริ่มยังไงเหรอ การเข้ามาขายของออนไลน์ ชื่อธนวัฒน์ทัพจีนนะฮะอายุ 38 ปี ปัจจุบันก็ทำอาชีพพนักงานรักษาความปลอดภัย แล้วก็มีร้านทาโกยากิกิจการของครอบครัวนะฮะ แล้วปัจจุบันก็มีรายได้เสริมตรง Youpik นะฮะ เริ่มรู้จัก Youpik ก็เห็นนายกสุชาติโพสต์เฟซบุ๊กอยู่ระยะหนึ่งเริ่มสนใจเลยทักไปถามแกว่ามันเป็นยังไงแกก็เลยแนะนำช่วงโปรโมชั่น 499 ก็เลยซื้อแมสเนี่ย ซื้อแมสนี้มาใช้ก็เลยได้รหัสมา ลองโพสต์เล่นๆไปรองเท้า3คู่ได้กีโต้คู่หนึ่งได้ค่าคอมมา5 บาทมีแรงฮึกเหิมนะก็เลยโพสต์ใหม่ไปใหม่อีก3คู่กลับมีผลตอบรับแบบทันตาเลยวัน2วันแรก3คู่4คู่แล้วก็มาเป็น10 20 30ปัจจุบัน3อาทิตย์900กว่าคู่แล้วฮะลูกค้าแบบเข้ามาทักแบบถล่มทลายเลยเข้ามา100คนเอาทั้ง100คนน่ะคิดดูแล้วกันว่าไม่มีใครปฏิเสธแม้แต่คนเดียวอ่ะก็เลยเป็นที่มานี่แหละรองเท้าคู่เดียวพลิกชีวิตเราได้จริงๆเข้าใหม่ๆงงมากก็จะไปทางไหนแล้วก็ไม่ได้ปรึกษาใครเลยขายของเราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองจนมาหลังจากมีผลตอบรับอาทิตย์หนึ่งก็โค้ชครูแอนก็เข้ามาแนะนำนายกสุชาติก็เข้ามาแนะนำตลอดอาชีพเราไม่มีผลต่อโควิดแต่ว่าที่เรามาทำตรงนี้เราไม่ต้องลงทุนไงเราไม่ต้องลงทุนเราไม่ต้องส่งของเราไม่ต้องอะไรเองก็เลยตัดสินใจทำนี่แหละเราขายไปค่าคอมเข้าเราไม่ต้องไปเสียเวลากับอะไรเลยไงตัดสินใจไว้กับตัวเราเองเนี่ยว่าเฮ้ย เราอาจจะออกจากงานนะแล้วเรามาทำตรงนี้เพื่อที่เราจะได้มีเวลาไปช่วยที่ร้าน ไปด้วยขายของเองไปด้วยอะไรประมาณนี้ใครก็ทำได้แค่โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวจบเลยคิดว่าอายุไม่มีผลลูกหลานสอนแป๊บเดียวก็เป็นเพราะคนที่เกษียณอายุมาเขาก็ไม่อยากเกาะลูกเกาะหลานอยู่แล้วเขาว่าอยากหาเงินด้วยตัวเองอยู่แล้วออนไลน์มันไปทั่วโลกคือพื้นที่แคบกับพื้นที่กว้างมันต่างกันอยู่แล้วงานออนไลน์อ่ะมันทำให้เราได้ศึกษาเพราะบางวันอ่ะมันมีโปรนั้นโปรนี้มันมีอะไรให้เราได้ศึกษาทุกวัน ฝากแค่นี้เป้าหมายต้องมีเป้าหมายก็คือผมตั้งเป้าหมายของผมแล้วผมสำเร็จจริงๆ
Youpik เป็น social commerce อันดับแอปสุดฮิต Youpik โหลดเลย โหลดได้ทั้ง Android และ iOS สแกน QR Code เพื่อศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม และสอบถามรหัสคำเชิญจากผู้ที่ส่งลิงก์ให้ท่าน เพื่อรับคูปอง 30 บาทฟรี กดติดตาม กดกระดิ่ง และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ